วันนี้ก็ได้มาแอวหาอาจารย์ถนอมจิตแสงโพนะครับแม่ครูเก้า ซึ่งเปิ่นเป็นทายาทนะครับของแม่มอนเสงี่ยมเครือฟั่นนะครับ ผู้สืบทอดฟ้อนนางโยนต่อจาก แม่ขาของเปิ่นกำนะครับก็คือแม่มอนแจ้นซึ่งมีศักดิ์เป็นมอนนะครับของอาจารย์ถนอมจิตนะครับอยากจะขออนุญาตให้อาจารย์ถนอมจิตนะครับได้ เล่าเกี่ยวกับ ประวัติของสายตระกูลนะครับคร่าวๆกันครับว่ามาจากตั้งใดอย่างใดครับ
อ๋อ ก็ แม่มอนแจ้นปัญญาเครื่องนี่ก็ได้ข่าวมาจากทาง คุณพระเมืองดงสุโขทัยค่ะ
อืมเป็นลูกหลานของสายตระกูลของ
เป็นลูกหลานของสายตระกูลคุณพระเมืองดงค่ะ
อืม
แล้วก็ มาก็มาตั้งรกรากอยู่ตรงนี้
ครับความเมตตาคุณครูครับช่วยลองเล่าเกี่ยวกับเรื่องของแม่มอนแก้วนะครับตี ซึ่งเป็นคุณยายของคุณครูนะครับเนาะซึ่งแม่มอนแก้วเนี่ยเป็นลูกของมอนแจ้นนะครับคราวที่เปิ่นไปรับเสด็จนะครับเป็นอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ อ๋อ แม่แม่ใหญ่แก้ว เคยคุยให้ฟัง ว่าไปรับเสด็จรัชกาลที่ห้ากับหม่อนแจ้นที่ม่อนจำศีล แล้วก็ ไป แม่หม่อนแจ้นไปลำ แล้วก็แม่หม่อน แม่ใหญ่แก้วก็ไปด้วยแล้วก็ ไปเห็นว่ารัชกาลที่ห้าท่านทรงม้ามาด้วย แล้วก็ยังแจกเหรียญด้วยนะ
อืม
อื
แจกเหรียญ
มครับ
แจกเหรียญคนที่ไปรับเสด็จ
ครับอยากจะให้คุณครูเล่าถึงบริบทสภาพสังคมในช่วงสมัย
เหรียญตอนนี้
ก่อนเปลี่ยนแปลงก่อนระบบเลิกทาสนะครับของบ้านแม่มอนแก้วบ้านมอนแจ้นนะครับ
ที่เปิ้นเคยเล่าให้ฟัง
ที่เปิ่นเคยเล่าให้อาจารย์ฟังครับ
อ๋ออันนี้ก็สมัยรัชกาลที่ห้าเนาะมันก็ยังมีทาสอยู่ตอนต้นต้นรัชกาลที่ท่านยังไม่ได้เลิกอะ่ะ แล้วที่บ้านก็รู้สึกว่า คุณยายเคยเล่าให้ฟังว่ามี ทาสมีคนมาคอยรับใช้ทำงานในบ้านให้ ค่ะใต้ถุนเรือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครูครับ
นี้
ขอขอชื่อกับนามสกุลครูผมกำครับ
นายพระเนียดนาคหมู
ครับ
อืม
เป็นข้าราชการครู
ข้าราชการครูบำนาญ
ครับเกษียณและบำนาญแล้วครับเนาะ
เป็นครูผมนี่เอง <laughs>
อ่า ครับอ่า แล้วลองอู้ถึงผังอ่า
อ่ะไปครับ
เครือญาติ
เครือญาติครับผม
เครือญาติของมอนแจน
ของแม่มอนแจ้น
ครับ
ของเมงเมียงเงียม
ครับ
อ่าพระเมืองด้งเดิมจื่อนายจันนะครับ ทีนี้พระเมืองด้งเนี่ยมีลูกจื่อนายเครื่อง มีลูกไปชื่อนางแตะ ในเครื่องกับนางแตะนี่ก็มีลูก มาสามคนคือหนึ่งนางแจ้นมีไข่ สองนายจันจันด้งสามนายนุชจันด้ง ต่อมานางแจ้นมีไข่ก็แต่งงานกับนายเหิน ก็มีลูกมาเห็นห้าคนเป็นแม่หญิงหมดคือหนึ่งนางสีมีไข่สองนางแก้วกุลสิริสามนางคำอินสิริสี่นางป้อมขวัญสอนห้านางน้อยนาคหมู นางแก้วกุลสิริแต่งงานกับนายคำกุลสิริมีลูกสามคนคือหนึ่งนางเสงี่ยมเครือฟั่นสองนายวิโรจน์กุลสิริ
แม่หม่อนเสงี่ยมที่ว่าเปิ้นเป็นอัน เหลนของหม่อนแจ้นนะครับเนาะ
อ่าอ่าอ่าหลานหลาน
หลาน
เออหลานล่ะ
หลาน
หลาน
อ่า
หลานหลานของหม่อนแจ้นที่ว่าเปิ้
หลานหมอนแจ้น
ดังนั้น
นฟ้อนนางโยนนี่นะ
อ่าอ่า
อ่าเป็นหลาน
ดังนั้น
อ๋อ
คุณครูอาจารย์พเนียดนี่ก็คือเป็นหลานมอนแจ้นเหมือน
หลาน หลานมอน
เป็นหลาน
กัน
แจ้นเหมือนกัน
หม่อนแจ้นเหมือนกัน
เหมือนกันเลยเป็นหลาน
หลานเหมือนกัน
แล้วหม่อน
แต้ๆเลย
อ่าหลาน
แล้วหม่อนแจ้นนี่ไม่ใช่คนธรรมดาเป็นถึงลูกสาวเจ้าเมืองดง
เออ
อ่าหลานหลาน
อืม
เออเป็นเป็นเป็นหลานของเจ้าเมืองดง
เป็นหลานหลานของเจ้าเมืองดง
จากเมืองดง
อยู่ในคุ้มในวังอะเนาะ
อ่า
อ๋อแน่นอน
ถ้าใครหู้ก็หัน
เออ
ไปถ่ายรูปเอาไอ้ บ้านไอ้ที่ประตูคุ้มประตูบ้านบ้านเจ้าเมืองดงที่สุโขทัยนะบันทึกนะ
สุโขทัยนะ ครับผม
มันเขียนเอามาเป็นไม้สักแกะสลักสมัยอยุธยาตอนปลาย
อ๋อ อ
สมัยพระเจ้าอยู่หัวบรมกตอยู่บ้านลูกสาว
ื มครับ ครับ
ที่ไหนครับ
บ้าน
หัวฝ่ายเนี่ยครับ
นี่บ้าน กำแหลง
อ๋อบ้านข้างล่าง
มี ประตูนะ
ครับ
ใครหานใครก็อยากใครได้แล้วครับ ได้ใคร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 ให้ดู
อ๋อบ่ใครคือเอออืม
แต่ไปถ่ายได้ก็อย่าไปถ่ายดูนะ
แล้ว
ครับ
ต้องมันอยู่บ้านก่อน
อืม
ครูนี่ตันหม่อนแจ้นอยู่นะครับ
หมดตานครับ
เอาบตันแล้วนะครับเนาะ
หมดตาน
อ๋
อ๋
หมดตาน
อ
อจะแม่หม่อนเสงี่ยมเนี่ยเขาตันอยู่เออ
ปังเมม
เขาตันกันอยู่
เออ
อย่าตัน ลูกหลานมอนแจ้นนี่ ปังเงียมลูกมูนี่เขาตันหมดลูกปังเงียมลูกปะคำมูนี่นะ
ครับ
ลูกเนี่ยลูกป้าน้อยนี่บดตัน
ครับ
บดตันคือ ลุง ปังเงินผมแล้วก็ อาจารย์บุญสามคนนี่บดตัน
อ๋อที่ว่าตันบางนั่นนี่เขาตันกันก่อน
เพิ่นตายก่อนตานกันหมดมูนั่น
นี่น่าล่ะเพราะว่าแม่หม่อนเงี่ยมบอกว่าอ่าหม่อนแจ้นเนี่ยเป็นคนสอนฟ้อนนางโยนให้แก
ถ้าอย่าอันกาแต่ก่อนนะเนาะ
แม่นครับเพราะว่ามันเป็นฟ้อนเนาะแกเป็นลูกสาวเจ้าเมืองกำก่อนนะหม่อนแจ้นนะ
พ่อนางโยนอ่ะ อืม อืมมันแจ้งลูกสาว
ฟังแล้วขนลุก
เออแต่ละขนลูกอะ
หลานสาวเจ้าเมือง
ครับ
ครับอยากจะให้อ่าคุณครูอู้ถึงอ่าประมวลเครื่องนะครับกับ ตุงกระด้างนะครับ
อ๋อคุณแม่เคยเล่าให้ฟังบอกว่า พ่อใหญ่เครื่องเนี่ย มาจากคุณพระเมืองด้งก็แบกแบกตุงกระด้างกระไอตุงกระด้าง
ครับ
ซึ่งเป็นไม้สัก แล้วก็เดินทางมาจากตรงโน้นเลยเดินสมัยก่อนเดินนะ ก็มา ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ วิหารวัดท้องลับแล อยู่หน้าพระประธาน
อืมปอนเครื่องนี่คือเป็นลูกของพระเมืองด้งแล้วก็เป็นป่อของมอนแจ้นแห่งกำ
จ้ะจ้ะ
อืม
อืม
ครับ
แล้วนอกจากนั้นเนี่ยนอกจากตุงกระด้างปุ๊บเนี่ยยังมี หำยนต์นะครับเนาะ
อ๋อ
อ๋ออืม
แหมชิ้นหนึ่งเนาะครับเนาะ
ค่ะค่ะ อ๋อค่ะ
อืมเป็นหำยนตีอยู่ตี เอ่อ
บ้าน
เอ่
อ๋อ
ออยู่ที่คุ้มของพระเมืองด้งเหมือนกันครับเราไปเดี๋ยวนี้กับตกทอดไปตี
ค่ะค่ะ
ตีญาตินะครับ
อ่า ญาติอยู่ลูกหลาน
อืม ครับ
ค่ะตอนนี้ก็อยู่บ้านลูกหลานตอนนี้ก็ยังยังอยู่ค่ะ
บ้านยายตุ๋ม ครับ
ครับ
ก็เชิญไปดูได้
อืม ครับ
อืม
ดังนั้นแปลว่าทั้งตัวหำยนต์และก็ตัวตุงกระด้างเนี่ยที่มาจากคุ้มนะครับเนาะของพระเมืองด้งเนี่ยนะครับเนาะ
ค่ะคุ้มพระเมืองดงค่ะ
เปิ้นเอามารับแรงเลย
เนี่ย เป็นการยืนยันเนาะการมีตัวตนของพระเมืองด้งและคนไทยยวนนะครับเนาะลับแลนะครับเนาะ
อืม กลุ่มไทยยวนเลยครับหำยนต์กระตุงกระด้างเนี่ย
เพราะอย่างป้อยปะยายครึ่งนี้เปิ้นก็อู้คนเป็นคนอู้ปากเมืองเนี่ยนะครับเนาะเป็นคนเมืองบ้านเฮาเนี่ยนะครับเนาะ
อืม
อืมครับโอเค ครับอาจารย์ครับ หม่อนแจ้นนี่ใช่คนในภาพนี้ใช่ไหมครับ
อ๋อใช่ค่ะใช่เลยค่ะ
อ๋อเนี่ยผมขอถ่าย
นี่คือทวด
ค่ะ
ทวดของอาจารย์นะครับ ซึ่งเป็น
เป็นยายของ
เป็นยายของหม่อนเงียม
หม่อนเสงี่ยมนะครับ
ครับ
ครับโอเค อา อาจารย์ครับอยากสอบถามว่าเอ๊ะอย่างอาจารย์เนี่ยทำไมถึงแบบไม่ได้เรียนฟ้อนนางโยนจากแม่หม่อนเงี่ยมซึ่งเป็นแม่ของตนเองครับ
อ๋อตอนนั้นก็แม่ใหญ่เงี่ยมนี่แกก็อายุมากแล้วแล้วอย่าง ตัวดิฉันเองก็ไปเรียนหนังสือในเมือง แล้วก็ไม่ค่อยจะสนใจเรื่องนี้ก็เลยไปตามระบบการศึกษาไปเรื่อยๆไปข้างหน้าเรื่อยๆก็เลยไม่ได้มา รำมาฟ้อนตรงนี้เลย
อาอาจารย์ครับอยากเรียนถามครับว่าอย่างกระบวนการงานการทำงานของอาจารย์ดาบฟ้าเนี่ยครับหรืองานวิจัยเนี่ยครับมันเริ่มตั้งแต่ปีไหนครับ
อ๋อก็เห็นอาจารย์ดาบฟ้าหรืออาจารย์อัศนัยเนี่ยเขาเริ่มมาตั้งแต่ปีสองห้าห้าหนึ่ง แล้วก็ห้าสองห้าสามก็มากันตลอดมาติดต่อแม่ยายเงี่ยมตลอด เนี่ยก็มานั่งคุยกันอยู่ตรงหัวบันไดเนี่ยค่ะ
ครับ ครับสุดท้ายนะครับอยากจะขอให้อ่าอาจารย์นะครับช่วยฝากอะไรอยากจะฝากอะไรไว้เกี่ยวกับฟ้อนนางโยนไหมครับ
อ๋อก็อยากจะขอฝากการรำนางโยนนี้ให้เป็น ที่แพร่หลายแล้วก็เป็นสมบัติของชาว ลับแล แล้วก็ อยากจะให้เป็น ต้นฉบับดั้งเดิมไม่อยากให้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเพราะว่าของเก่าเขาก็ดีอยู่แล้วแล้วได้ฟังจากเจ้าของ เจ้าของรำโดยตรงก็คงจะ เป็นเรื่องที่จริงจัง